อันนี้จักมือนี่
สิบมื้อ
สิบมือเหรอเขาใส่ปุ๋ยบ่
ใส่ปุ๋ยค่ะ ถ้าครบสิบมื้อแล้วใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยเกลือเม็ดขาวๆเม็ดน้อยๆน่ะ
อ๋อสิบมือเขาใส่ปุ๋ยเม็ดขาวๆเออครับ
จ้ะ บ่บ่บ่ใส่ยูเรียห้ามใส่ยูเรีย ถ้าถ้าแบบสิบมื้อแบบนี้
เออเราเลยสิบมือเลยบัดเฮ็ดจังไดต่อบัด
บาดนี้สิบมื้อแล้วก็สิบสามมื้อสิบห้ามื้ออยู่ในภายในสิบสามหรือสิบห้ามื้อแล้วสิเป็นปุ๋ยรอบสอง
ใส่ปุ๋ยอีกรอบสองปุ๋ยเกลือคือเก่า
ผสมปุ๋ยยูเรียก็ได้
เออ
อ่าใส่แต่ปุ๋ยเกลือก็ได้
เขาผสมน้ำบ่หรือเอามาหว่าน
บ่บ่บ่หว่านเลย
เอามาหว่านเลยโอ้
หว่านเลย ในแปลงนี้อยู่ประมาณโลครึ่ง
ใส่ปุ๋ยเกลือดิโลครึ่ง
โลครึ่งพอใส่อันนี้แล้วบาดนี้
อืม
คือมด คือรอเก็บเกี่ยว
รอเก็บเกี่ยวบ่ต้องใส่หยังแล้วบัดนี้
บ่ต้องใส่มันออกแบบนั้นแล้ว ห้ามใส่พุ่นอีก
อ๋อบ่ต้องใส่ฝุ่นอีกแล้วรอบเดียวนี่จบเลย
บ่ต้องถ้าเจ้าใส่พุ่นปุ๊บผักเฮาสิมีปัญหา
อ๋อ
คือว่าหนึ่งใบซีดใบเหลืองเพราะว่า
แต่เขาใส่ปุ๋ยได้แต่บ่ใส่ใส่ฝุ่น
ใช่ใส่ปุ๋ยได้แต่บ่ให้ใส่พุ่น
อืม